หมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้นะครับเราก็มา ทดสอบนะครับตัวเก่งของเรานะ test ใน Tata นะครับ สองจุดสอง นะ เครื่องดีเซลนะครับ นี่เราจะมาเข้าแบบ อี โอ บี ดี กันก่อนนะครับ ตอนนี้ match กันแล้วนะครับ ไปครับ list code นะครับ ในนี้ไม่มีทาทานะครับ เราเรียกที่ generic ก่อนนะครับ fuel temperature sensor นะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ สามารถแปลภาษาได้นะครับ มี สอง ระบบนะครับ ของเรานะ มี สอง ระบบนะครับ sensor นะครับ อุณหภูมิ โอเค สำหรับหน้าต่างตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้เราได้นะครับนะ ตัวแปลภาษานะครับ นะเราต้องการล้างรหัสความผิดปกติหรือไม่ โอเคนะครับ เราก็ กดใช่นะครับ โอเค ดี ซี clear นะครับ ก็ ก็ไปอ่านโค้ดดูนะครับ โอเค ไม่มีโค้ดนะครับ เราจะเข้าไปทาทาตรงๆนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น TATA XENON นะครับ สองจุดสอง นะครับ หัวฉีด เดลไฟนะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาในทาทาอินเดียนะครับ ก็มี passenger car นะครับ โอเค อ่ายานพาหนะสาธารณูปโภค ซูโม่นะครับ อันนี้ใน อันนี้นาโน อันนี้เบนซิน อันนี้ ซี เอ็น จี นะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ เรามาเข้าที่โอนเมนูนะครับ แล้วไปที่ Xenon นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ read code นะครับ อันนี้ no fault code ก็คือ ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีข้อมูลผิดพลาดนะครับ โอเค ตกลง read data stream นะครับ sensor engine ระบบ อันนี้เราเข้ามาในส่วนของ sensor นะครับ sensor data นะครับ กดแปลภาษาไทยได้นะครับ สำหรับตัวเก่งของเรานะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ มือใหม่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับนะ โอเคครับ อันนี้ในส่วนของ ไปดู Engine Data นะครับ อี จี อาร์ ต่างๆนะครับ พัดลมนะครับ อันนี้คือหัวฉีดนะครับ ค่าหัวฉีดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็มีอีกนะครับ ลองก็ ลองมาใช้งานดูนะครับนะ ถือว่า ก็ทำงานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมใน TATA นะครับ XENON นะครับ ก็ ตัว ซี เอ็น จี ผมยังไม่เคยเข้านะครับ ตัว ซี เอ็น จี จะอยู่ที่ Nano Vehicle นะครับ แล้วก็เลือก ซี เอ็น จี นะครับ โอเคครับผม